วัสดีค่ะ วันนี้พิทบูลหมูอ้วนของเรานะคะ พามาโซยอะไรคะเนี่ย
ส้มตำอะครับ
ฮะวันนี้เรามากินอะไรคะ
ส้มตำ ส้มตำไก่เอ้ยส้มตำหมูคอหมูย่าง
อันนี้เป็น คอหมูย่าง
ใช่แล้วน่ากินไหมดูซิ
นี่จิ้มแจ่วจ้า แล้วก็ส้มตำไทยภูจ้า และที่ไม่พลาดเลยนะจ๊ะ ลาบจ้า โอ้แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวดูนะพี่ดิดอ่ะ
น่ากินน่ากิน จิ้มน้ำก่อน อู้อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
อันนี้เป็นร้านแบบ open open เนาะ
อืม
open
อืมอร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อย
อืมอร่อย
อ่ะชิมอันนี้พี่ดิดชิมตำไทยอยู่ อันนี้ของชอบของพี่ดิดเขาอ่ะชิมน้ำตกหมู
อืม
เนี่ยนะจิ้มน้ำจิ้มนะอ่ะต้อง
จบแล้วนะ
อันนี้แจ่วแบบ นัวๆเลยอ่ะ
อืม
บอกรสชาติบอกรสชาติ
อืม น้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว
อืม
ต้องมาเนาะ
อืมต้องมาให้ได้นะ
ต้องมาให้ได้ ร้านอยู่แถวไหนนะสายสองพุทธมณฑลสายสอง
อืม
อ่ะอีกสักคำอ่ะลาบหมูลาบหมูหน่อย อ่ะ
อืม
เป็นไง
จัดมาก
จัดมาก
จัดมาก อืม
อร่อย
อร่อย ฝากนะครับร้านนี้สายสอง อยู่ติดร้านขายผลไม้อร่อยมากรับประกันเลย
อืม
มาเลยครับ
อร่อยไม่อร่อยดูหน้าพี่ดิด
อืมอร่อยอ่ะ
อืมอ่ะ
อร่อยครับ
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
ทำใหญ่เนาะ
<laughs>
ตัวเองอดกิน
โอเคอร่อยจริงค่ะ